เดี๋ยวเอาเอาหมูหมูลงเลยเอาเขาให้ลงตรงไหนครับ อายะลงไหน
ลงนี่เลยครับ
เอาหมูลงไหนดีครับ ตู้แช่ตรงไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหมูหมูไก่ลงไหนดีน่าจะเกือบเกือบพันโลได้
เอาตู้ฟิต
เอาตู้ฟิต
ตู้ฟิตส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าเหลือนั่นจะใส่ลังใหญ่
อ่า
อ่า
เอาเอาลงเลย
งั้นรบกวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
อ่ามีมีมีใครมาช่วยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงาน
อ่าให้ทีมงานมาช่วยหน่อย
กันมาช่วย
มาโอเคโอเค
เยอะมาก
เยอะ
เยอะจัด
ก็หมูหมูไก่รวมกันก็เกือบพันโล
เอ่อเดี๋ยว
ตันหนึ่ง
เอาไงฮะ ตรงไหน
เนี่ยครับตู้ฟิตมาอยู่ในนี้
อ๋อตู้ฟรีซอยู่นี้
อยู่ข้างในนี่เสียบปลั๊กอยู่ข้างใน
ไม่งั้นเอารถไปจ่อตรงนั้นน่าจะดีกว่านะพี่
ดีกว่า
อ่าโอเค
แล้วเดี๋ยวเต็มตู้ฟิตแล้วค่อยมาลงลังน้ำแข็ง
อ่าอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพียบเลยเนี่ย
เป็นอะไรบ้าง
หมูไก่นี่ เพียบเลย
อันนี้แถมครับ อันนี้แถม
ไม่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปลงตรงนู้นไหมหมายถึงว่าหรือจะแบกไป
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาประสานแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ประสานแป๊บนึง
เพราะเห็นเขาว่าเขาจะเอาไปแช่ตู้ฟิตไงพี่ แล้วตู้ฟิตมันอยู่นู่น เดี๋ยวจะแบกกันเยอะ เดี๋ยวเพื่อถอยรถเข้าไปดีกว่า
จัดเต็มวันนี้
โอเค
หกร้อยกว่าโล หกร้อยเกือบพันร้อยกว่าโล
เออ เยอะ
เยอะจัด
มันต้องปรับไปไว้เปิดที่สองที่สามอาจจะดีขึ้น